ก็ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็ แป๊บเดียว ก็สามเรื่องแล้วพี่น้อง วันนี้มาว่าด้วยเรื่องของกำลังสมาธิ สำคัญแค่ไหน คือ ถ้าทำเพื่อตัวเอง พี่ก็ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่วันนี้ ก็เพิ่งรักษาแฟนเพื่อน ให้หายจาก โรคหัด ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า แต่ของแฟนพี่ รักษาวันละ สามชั่วโมงกว่า ตั้งสิบกว่าวัน กว่าจะหาย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่า พลังสมาธินี่พี่น้อง มีเอาไว้ ช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้น พี่ก็ จำเป็นต้องเรียกว่า ออกไปข้างนอก สร้างสม กุศลบุญ ยิ่งมีบุญมากพลังยิ่งเยอะ แล้วก็พลังยิ่งเยอะก็ยิ่งทำงานได้เร็ว ขนาด ขนาดนั้นเลยพี่น้อง ตอนแรกพี่คิดว่า จะทำช้าแต่ปรากฏว่า ทำเร็วมาก จนกระทั่งพี่งงเลยพี่น้อง คือพลังยิ่งเยอะ พลังยิ่งเพิ่ม เร็วขึ้น อันนี้พี่ ลองพิสูจน์มาแล้ว นะพี่น้องนะ ฉะนั้น เราก็จะ รู้ก็ต่อเมื่อ เมื่อมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจ แล้ว เราเนี่ย สามารถจะเอา ภาระนั้นออกจากจิต ไปได้เร็วแค่ไหน อันนี้ก็เป็นพลังสมาธิอย่างหนึ่ง แต่ที่จะเห็น ก็คือ การช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยพี่น้อง ซึ่งมันก็นับวันก็ยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้น เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้ว มันเห็นได้ชัด โดยเพียงแค่สองปีผ่านไป พี่รักษาแฟนเพื่อน หายภายในชั่วโมงกว่าๆมั้งพี่น้อง ไม่ได้ดู นาฬิกาพี่น้องว่า เริ่มรักษากี่โมง เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย พี่ก็ นัดเพื่อนไว้อีกว่า จะลองไปดูว่าเขาหายจริงไหม เพราะว่าบางบางทีพี่น้อง ถ้าเชื้อหัดมันกลับมาอีก เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเชื้อมันยังไม่ไปพี่น้อง แต่อาการเนี่ย ตุ่ม ยุบหมดแล้วพี่น้อง เร็วมาก เพราะฉะนั้น พลังสมาธิสำคัญเอาไว้ช่วยเหลือคนอื่น มากกว่าตนเองและพี่น้อง คือตัวเองเนี่ย จะเป็นอะไรก็ช่างแต่ขอให้คนอื่นหายก่อน อันนี้ก็ เรียกว่าเป็นสมาบัติของ สวรรค์ชั้นที่สิบห้า ก็คือ ช่วยเหลือตัวเอง ได้ไม่ได้ไม่สำคัญแต่ขอให้คนอื่นรอดก่อนนะพี่น้อง ประมาณนี้ และ สวรรค์ทั้งสิบหกชั้นเนี่ย ยิ่งมีพลังแรงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง ส่งผล ให้กับคนอื่น ได้เร็วแค่นั้น เพราะฉะนั้นถ้าไปดูในเรื่องของการบูรณาการกุศล ซึ่งพี่ก็เคยเล่าไปแล้วว่ามีทั้งนั่งรถเมล์รถไฟ แล้วก็แผ่เมตตา ด้วยพลังสมาธิปกติ ก็เรียกว่า บูรณาการกันหลายอย่าง เข้าไปเป็นพลังสมาธิของพี่ ประมาณนี้ และพี่ก็มักจะแปลกใจอยู่เรื่อยว่า ยิ่งทำเท่าไหร่ พลังสมาธิก็ยิ่งเพิ่ม ยิ่งเป็นผล ต่อผู้ถูกช่วยเร็วแค่นั้น นั่นก็กลายว่า เป็นผลดีสำหรับคนอื่นมากกว่าตนเองนะพี่น้อง เพราะว่า ตนเองเนี่ย ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า คนอื่นเนี่ย สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราคิดแบบนี้ เราก็ มีกุศล แรงมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่ากุศลเนี่ย ยิ่งมีมากเท่าไหร่พลังก็จะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง พลังของกุศล เขาเรียกว่าพลังบุญ ก็ประมาณนั้น เรื่องนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรยาวเท่าไหร่พี่น้อง ก็มีเรื่องเล่า แต่เพียงเท่านี้ สั้นบ้างยาวบ้าง ก็เหมือนเพื่อนบอกเนี่ยพี่น้อง บางเรื่องก็สั้นอย่างเรื่องเนี้ย ก็จบแล้วนะพี่น้องก็สวัสดีครับ